อันนี้ที่มาบอกคือไม่ได้รับจ้างรีวิว เพราะเราใช้จริงใช้มา 3 เดือน กระพี่จาง หน้าพี่สว่าง ฝ้าพี่จาง แล้วก็รอยย่นคือสุขภาพผิวหน้าพี่ดีขึ้นมาก มีเรื่องมาเล่าจากประสบการณ์จริงนะ คือต้องบอกว่าตัวสุเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหามาตั้งแต่เด็กๆละเป็นเด็กที่แก่ง่าย ตากไฟอยู่กับไฟในสตูดิโอถ่ายหนังถ่ายละครก็อยู่กับ reflect กับไฟที่แรงมาก มีแสง UV ไม่แพ้กับแสงแดดเลยแล้วไหนก็อยู่กับเครื่องสำอาง ตลอดเวลายิ่งทุกวันนี้นะ 24 ชั่วโมงฉันต้องอยู่กับเครื่องสำอางตลอด ที่มาเกริ่นแบบนี้เพราะว่ากำลังจะรีวิวสินค้าตัวหนึ่งแต่รีวิวโดยไม่ได้สตังค์เจ้าของแบรนด์ก็ไม่รู้ด้วย ตัวนี้ค่ะดีร่าสโนเป็นวิตามินสลายฝ้ากระที่มารีวิวให้เขาฟรี เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องของเรื่องคือฉันกินไป3 วันแรก ฉันสังเกตตัวเองเอ๊ะทำไมหน้ามันใสขึ้น ก็กินต่อพอกินหมดแผงนึงน้องในร้านเริ่มทักค่ะเอ๊ะคุณสุลูกพี่ไปทำศัลยกรรมผิวมาเหรอไปคลินิกมาเหรอแล้วบอกเฮ้ยฉันไม่ใช่คนที่จะไปเข้าร้านคลินิกอะไรอย่างนั้นเนาะทำไมเหรอเขาบอกว่าดูหน้าสว่างขึ้นเยอะเลย แล้วผิวดูสุขภาพดี แล้วพวกกระพวกฝ้าดูมันจางอะไรเงี้ยก็กินต่อตอนนี้กินมา3 เดือน ถามสามีเบบี้หน้าจะเป็นยังไงบอลเตอร์นะยังคิดว่าพี่ไปทำหน้าไปแอบทำหน้าที่คลินิกมาเลย เขาบอกว่าหน้า you ดูสว่างกระจ่างขึ้น แล้วเมื่อก่อนตรงเนี้ยหนูมาดูใกล้ๆเลย ตรงเนี้ยค่ะ กระตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันขึ้นมาเหมือนจะเป็นเม็ดหูดแล้วนะ มันเป็นติ่งเนื้อแบบติ่งแก่นะ <laughs> เรียกว่าติ่งแก่ มันขึ้นเต็มหมดเลยนะ แต่ตอนนี้มันจางลงแล้วฝ้าใต้ผิวหนังของพี่สุนะคะมันจางลง อันนี้ที่มาบอกคือไม่ได้รับจ้างรีวิว เพราะเราใช้จริงใช้มา3 เดือน ก็เลยอยากจะฝาก ถ้าเผื่อว่าคลิปนี้รีวิวนี้เจ้าของ ดีว่าสโนวิตามินสลายฝ้ากระตัวนี้บังเอิญเขาเห็น พี่สุอยากกราบขอโทษที่ปฏิเสธไปวันนั้น วันนี้พี่ลองแล้วนะพี่สุลองแล้วนะคะ3 เดือนพิสูจน์กับตัวเองกระพี่จาง หน้าพี่สว่าง ฝ้าพี่จาง แล้วก็รอยพกย่นคือสุขภาพผิวหน้าพี่ดีขึ้นมาก พี่ก็เลยจะมารีวิวขอบคุณดีว่าสโนตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ สุก็อยากจะขออ้อนวอนพรีเซนเตอร์ <laughs> ยังรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับพี่สุขอนะ อยากกินฟรีแล้วไม่อยากซื้อกินแล้วนะคะ